เหตุที่ทำให้ฟังธรรมไม่รู้เรื่อง 1. สนใจแต่คำพูด 2. สนใจแต่ผู้พูด 3. สนใจแต่ตัวเอง 4. มีจิตฟุ้งซ่านไม่มีเอกัคคตาจิตฟังธรรม 5. ธรรมในใจไม่แยบคาย 6. เป็นคนโง่เง่าเงอะงะ 7. มัวแต่สำคัญตนว่ารู้ในสิ่งที่ตนไม่รู้ 8. เป็นคนลบหลู่ฟังธรรม 9. มีจิตมากไปด้วยความลบหลู่แข่งดีฟังธรรม 10. คอยจับจ้องความผิดพลาดในผู้แสดงธรรม ด้วยจิตมุ่งร้ายแข็งกระด้าง